สิงโตเดอะสตาร์ตอกย้ำรักหวานปล่อยคลิปชวนแฟนหนุ่มเซลฟี่คลั่งรักทุกช็อตหลังจากที่เปิดตัวหวานใจรูปหล่อฉลองวันขึ้นปีใหม่ สองห้าหกหก จนอินสตาแกรม แอทสิงโตสหรัฐกลายเป็นสีชมพูเวอร์กันไปแล้ว ล่าสุดศิลปินชื่อดังสิงโตสหรัฐ หิรัญธนภูวดลหรือสิงโตเดอะสตาร์ก็ขอตอกย้ำความโรแมนติกออกสื่ออีกครั้ง ด้วยคลิปวิดีโอรวบรวมช็อตน่ารักน่ารักเพื่อแสดงความยินดีกับแฟนหนุ่มเนื่องในโอกาสที่อีกฝ่ายเรียนจบเป็นมหาบัณฑิตอย่างเป็นทางการ พร้อมกันนั้นเจ้าตัวยังได้แนบแคปชั่นมากับโพสต์ดังกล่าวด้วยว่า Congratulations New Master Boy We keep this love in a photograph ยินดีกับมหาบัณฑิตคนใหม่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานในช่องคอมเมนต์ก็มีข้อความถูกส่งมาให้ทั้งคู่กันอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นน่ารักดีครับ เห็นแล้วอยากสละโสดเลย ยินดีด้วยค่ะตาร้อนหน่อยๆอิอิหล่อน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ หวานมากครับได้อีกมากมาย แถมทุกเสียงยังบอกตรงกันอีกว่าทั้งสองคนเป็นคู่รักที่เหมาะสมลงตัวต่อใจสุดๆไปเลย ขอขอบคุณภาพสิงโตเดอะสตาร์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ